ชาดกชาติที่184วิฆาสาทชาดกนกแก้วโพธิสัตว์ สาครคงนิลเป็นผู้ลำผู้ลอง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า เป็นคนควรประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสม พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า คนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำความประพฤติ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อม ฟังเอ๋ยฟังนิทานของเจ้าสัพพัญญูยังใส่ศาสตร์หลายอุบาทนอแท้แท้จังเป็นเจ้า นอพุทโธโอ้ยเดนอ ละนาง ในอดีตก่อนครั้งเรื่องใหญ่พาราณสี องค์พระโพธิสัตว์เฮาหากแม่นสักกะเท้าข้าวนั้นคนในบ้านกาสีข้ามน้องกับพี่มีเจ็ดคนอยู่พี่นครกวงควงเฮา หนีจากกามนั้นละเจ้าว่ามีโทษน่าชนิดไปบวชเป็นฤาษีอยู่ป่าคีรีคอยบ่ได้บำเพ็ญเพ่งเพ่งเพียรเต็มที่กินล้อเล่นบักลีนอเล่นบักอีกันพระสักกะเทือนั้นเทวดาถึงใจ ใจสลดหดน้ำพวกหมู่ฤาษีเจ้าเลยเราแปลงโตเจ้าเป็นแนวนกแก้วป่าบินมาหา วางเจ้าฤาษีเฝ้าป่าไผ่ พ่อมาถึงแล้วก็ได้เอิ้นใส่เสียงหวานชาวฤาษีผู้กินเด่นอยู่สบายดีแท้บาดยามตายแล้วสิเป็นเทวดาบ่ พระฤาษีผู้อายฟังแล้วตั้งแต่นั้นนกแก้วเก้าว่าท่านผู้กินซากศพเขาขั้นผู้กินของเหลือเพิ่นถวายมาแล้วผู้กินเด่นคือความกฤษณาหูแล้วไป คือฤาษีผู้ใดบอกคือเพ่งเล็งเพียรนาบทฟังนั้นนั่นแล้วจังกล่าวว่าซุ่มเขาผู้กินเด่นนั่นเฮิงได้อยู่เลืองเลืองล้วนสนุกขี้สนุกอ้วนอยู่กลางดงพงป่าพ่อได้ฟังนกแก้วใจกะแป้วบ่เศร้า ไปบวชแล้วละเจ้าบ่เพียรพำศึกษาบัดดาบทได้ฟังนกจังคอยทำดีคอยบำเพ็ญดีจอยนอทำโตแบบใหม่ ให้หมอสมว่าไว้ไล่บ้านห่างมานี่ท่านทำบอกไว้ควรประพฤติให้เหมาะสมเดินจงกรมเพียรทำได้บวชมาอย่านอนนิ่งคือบาลีสอนไว้สุภาษิตเขียนว่ากัมโมนาโหติภาราหโนคนจะประเสริฐนั่นคือความท่านประพฤติธรรมนกแก้วย่ำแล้วย่ำผู้กินสากกินเด่นผู้เป็นเน้นในไพ่บ่พำเพียรพอดีสาดกนี้เพิ่นเขียนไว้ฟังเอาเด้อพวกน้องพี่ ในเรื่อง184ของชาดกมายกมวลเชิญชวนทาน ให้เจือเอาเด้อคนเฮา น้อง
พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า คนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำความประพฤติ